สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิป สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัด สมาชิกเพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่สนับสนุนช่องด้วย คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบ เรื่องราวหรือว่าสิ่งที่คุณทำแล้ว โดดเด่นเหนือกว่าศัตรูนะคะมีเรื่องอะไรบ้าง ที่ศัตรูไม่สามารถที่จะมาแข่งขันหรือว่า คิดอยากจะลองดีกับคุณนะคะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ลิบราราศีตุลธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มีเจ็ด สิบสาม แปด ยี่สิบหก สิบหก ยี่สิบสอง สิบแปด แล้วก็ยี่สิบห้า ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรนะคะหรือว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแต่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะตรวจสอบพลังงานของคุณได้ เรามาดูกันว่า ศัตรูที่เขา คิดจะมาแข่งขันกับคุณ นะคะหรือว่าเปรียบเทียบกันกับคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนแบบไหนนะคะ ศัตรูเป็นคนแบบไหนลักษณะอย่างไรนะคะ หรือว่าคนที่คิดจะแข่งขันกับคุณเนี่ย เขาเป็นคนยังไงคุณรู้จักหรือเปล่า สี่คทา บางคนท่านนะคะก็เป็น คนที่รู้จัก ภายในครอบครัว ภายในบ้านนะคะบางทีก็ เป็นญาตินะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่า พี่น้องคนสนิทก็ได้ และบางคนก็อาจจะเจอ เพื่อนที่ทำงานนะ ที่อาจจะมองว่าตัวของคุณเนี่ย คือทำอะไรแล้วมักที่จะมีผู้คนเชื่อฟังคำพูดนะคะ หรือว่ามองว่าคุณเป็นผู้นำ พลังงานศัตรูของคุณนะคะ โดดเด่นก็คือที่ทำงานที่บ้านก็มีนะคะ บางท่านก็มีญาติเครือญาติที่มองว่าเราเนี่ยคือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะแล้วก็รู้สึกว่ามีความโดดเด่น มีความร่ำรวยนะ แล้วก็ไม่ยอมช่วยเหลือเขานะคะ ในส่วนที่ควรที่จะช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็รู้สึกโกรธโมโหนะ เวลาที่พูดหรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรนะ แล้วคุณก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจ แล้วก็มีพลังงานของคนที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ที่ขอความช่วยเหลือจากคุณ แล้วคุณก็ไม่ให้ความช่วยเหลือเขา หรือว่าคุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต หรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน ให้มาออกคำสั่งนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกไม่ชอบนะคะ ว่าอ่ะคุณได้รับมอบหมายให้มาสั่งงาน ทั้งๆที่คุณไม่ได้เป็นหัวหน้างาน ทำไมเขาต้องเชื่อฟังคุณอารมณ์นี้เลยนะ มันเป็นเหมือนเนี่ยนะคะ พลังงานของคนที่ไม่ยอมที่จะรับรู้รับฟังคำพูดของคุณนะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าคุณอายุน้อยกว่า แต่คุณกลับได้รับความไว้วางใจมากกว่าเขานะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูที่มองว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณเหนือกว่า เก่งกว่า ดีกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งที่คุณทำแล้วมันเหนือกว่า ดีกว่า เก่งกว่าศัตรูของคุณนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างก่อนอื่น ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าคุณเป็นคนยังไง ในสายตาของผู้คนที่เขารู้จักกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไรพลังงานของเด็กถ้วยนะ พลังงานของคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะ จิตใจดีมีเมตตา แล้วก็เป็นที่รักของผู้คนที่ได้พบเห็นหรือว่ารู้จักนะคะ ก็อาจจะมีบางคนบางกลุ่มเท่านั้นที่มีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงยาก อ่า หรือว่าถ้าแบบทำงานร่วมกันกับคุณก็มีความที่ รู้สึกไม่อยากจะ คลุกคลี ไม่อยากจะทำงานร่วมด้วยเพราะรู้สึกว่า พลังงานคุณถ้าคุณยังเป็นเด็กหรือว่าอายุไม่มากนะคะถ้าเปรียบเทียบกับ ศัตรูของคุณเนี่ยนะก็มองว่าเขามองว่าคุณ เป็นคนที่พยายามที่อยากจะแสดงออก ให้คนอื่น ได้เห็นถึง ความรู้ความสามารถนะคือประมาณที่เหมือนกับว่าคือพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนทำทำอะไรที่มันเหมือนกับเอาหน้า ทำอะไรที่ทำให้ผู้อื่นยอมรับหรือว่าหัวหน้างานยอมรับนะคะคือรับหรือว่าขันอาสาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าทำเก่งนะคะเหมือนทำได้ไปหมด นะเหมือนเข้าใจไปหมดทุกอย่างก็เลยทำให้ศัตรูเนี่ยมองว่าคุณนะเป็นคนที่ ชอบประจบประแจงเอาอกเอาใจนะคะแต่สำหรับใครที่แบบรู้จักนิสัยใจคอของคุณเป็นอย่างดีแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนขยัน นะคะเป็นคนจริงจังเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่ถ้าไม่ได้สนิทกับใครก็จะไม่ คุยหรือว่าไม่ได้ เหมือนกับทำตัวสนิทสนมมากนักนะคะหรือว่า อาจที่จะดูนะคะดูเข้าถึงยาก นะคะแต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดีแล้วก็อ่อนโยน นะคะเป็นคนมีความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่มักที่จะ เข้าใจหรือว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ใส่ใจคนอื่นนะคะแล้วก็ พยายามที่จะปรับตัว เข้ากับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าสังคมรอบข้างไม่อยากจะเป็นศัตรูกับใครแต่มันก็มีบางคนนะคะที่ที่คิดไม่ดีกับคุณแล้วก็มองว่าคุณเป็นศัตรูนะคะเห็นไหม The Strength เนี่ย คุณก็พยายามที่จะทำตัวแบบอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะกับศัตรูหรือว่าคนที่คุณไม่ได้สนิทด้วย แต่ นะคนที่เขาไม่ชอบคุณเขาก็ยังมองคุณไม่ดีอยู่ดีนั่นเองนะคะแต่ไม่สำคัญ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูที่เขามองคุณนะคะแบบเป็นคู่แข่งหรือว่ามองว่า สิ่งที่คุณทำแล้วมันเหนือกว่าเขาโดดเด่นกว่าเขานะคะเขาไม่สามารถที่เอาชนะ คุณได้นะคะมันจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ตูมองว่า สิ่งที่คุณทำนะคะแล้วเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะคุณได้ เรื่องอะไรห้าดาบนี่เลย คุณสามารถที่จะ เอาชนะนะคะ บุคคลที่เขาไม่ชอบคุณ ที่เขา อาจจะรู้สึกแย่กับคุณ ที่เขาไม่ยอม ให้ความร่วมมือในการทำงานนะคะ คือไม่ว่าคุณจะไปทำงานร่วมกับใคร ถ้าแบบ มีคนที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำพูดของคุณ คุณก็บอกไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยวฉันทำเอง นะ แล้วคุณก็ทำงานของคุณไปนะคะ สม่ำเสมอ ขมักเขม้นนะคะ ส่วน คุณก็อาจจะได้รับในเรื่องของความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่เขาเล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ตัวของคุณเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะไป ทำให้ใครนะคะ เชื่อมั่นหรือว่าเชื่อถือ หรือว่านะคะเคารพคุณนะคะ ตัวของคุณคือแบบ คือหน้าที่จะเป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทนนะ ต่อแรงกดดันแล้วก็ เอ่อ พลังงานของผู้คนที่แบบเขาไม่ยอมรับในฝีมือ ไม่ยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณ แล้วคุณก็ใช้ความอ่อนโยน ใช้ความน่ารักนะคะ เหมือนกับพิสูจน์ความรู้ความสามารถของตัวเองนะ จนทำให้ศัตรูยอมรับ หรือว่าคนที่เขารู้สึก เหมือนอาจจะฟังฟังจากคนอื่นมาบอกว่าคุณเป็นคนนิสัยแบบเนี้ย นิสัยไม่น่ารัก นิสัยไม่ดี หรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ คือไม่ได้สุงสิง ไม่ได้ยุ่งกับใคร ไม่ได้พูดคุย หรือว่าสนิทสนมกับใคร มากเกินกว่าการทำงานนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้ว ผู้คนรอบข้างหรือแม้กระทั่งศัตรูนะ ก็หันมาเหมือนกับ ยอมให้กับคุณในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจชีวิตเรื่องราวของคนอื่น แต่คุณก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ พลังงาน The Empress เนี่ย เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา รับรู้รับฟังนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานก็คือเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ นะคะ มีเหตุและผล ในการปรับตัวเข้ากับผู้คนได้นะคะ และสิ่งที่ศัตรูนะคะ รู้สึกว่าคุณ สามารถที่จะเอาชนะนะคะ เขาได้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่ง มีความฉลาด มีความมั่นใจ นะ มีความรู้ มีความสามารถ ที่จะบริหารจัดการนะ ในเรื่องของธุรกิจการงานที่มันเหมือนกับอาจจะเป็นงานที่ The Devil เนี่ยนะคะ เจอในเรื่องของการที่ หัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงาน ที่มีพลังงานของความ toxic นะคะ ที่ทำให้ตัวของคุณรู้สึกเบื่อนะแต่คุณก็สามารถที่จะรับมือได้ นะงานมันก็เหมือนกับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยคุณจะเจอถ้าคุณเป็น คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงโตกว่าคนที่ไม่ชอบคุณ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงานนะที่ไม่ชอบคุณ คุณสามารถที่จะวางแผน หรือว่าทำให้ เพื่อนๆนะคะเพื่อนร่วมงานเนี่ยที่มองคุณในแง่ไม่ดีอ่ะ คือสามารถที่จะ นิ่ง หรือว่าสยบพลังงานของคนที่คิดไม่ดีได้นะคะคือใช้ไม้อ่อน หรือว่าใช้วิธีการที่แยบยลนะคะเอาชนะผู้คนที่ต่อต้านคุณได้นั่นเองนะคะ นะก็มีแบบวิธีการที่สามารถที่จะเอาชนะคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีแต่ นะคะการทำงานก็สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ และนะคะสิ่งที่คุณทำ The Fool คุณไม่ได้สนใจนะคะว่าจะมีคนนะที่ จะ พูดชื่นชมคุณหรือว่าแม้กระทั่งนะคะ การที่มองว่าตัวของคุณเนี่ย จะมีความสำเร็จมากแค่ไหนนะคะแล้วได้รับคำยกย่องชื่นชมมากแค่ไหน คุณนะคะน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มักที่จะ มองว่าเป็นคนที่ไม่ได้สนใจ นะคะพลังงานผู้คนรอบข้างหรือว่า เอ่ออาจจะเป็นคนที่เหมือน ตั้งใจที่จะทำภารกิจการงานของตัวเองให้มันสำเร็จนะคะมากกว่า นะส่วนถ้าแบบ มีใครจะมาอิจฉาคุณในสิ่งที่คุณทำนะคุณเชื่อว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ เปลี่ยนนิสัย หรือว่าเจอในเรื่องของ วิบากของกรรมนะคะในสิ่งที่เขาทำคือคุณก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปคุณก็ทำงานของคุณไป นะคุณก็ประสบความสำเร็จนะแล้วส่วนคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้รับผลของกรรมนั่นเองนะคะนี่คุณคือแบบเรียกว่าไม่ได้สนใจนะว่า ชีวิตของ คุณเนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ยังมีในเรื่องของ คนที่เขานะคะอาจจะไม่ชอบคุณ หรือว่ามีในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเจอนะแต่คุณเชื่อว่าณตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณโฟกัสในเรื่องของการงาน นะมันก็ทำให้ตัวของคุณคือรู้สึก สบายใจแล้วนะคะไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวในอดีตหรือว่าพฤติกรรม ของใครบางคนนะคะ และสิ่งที่คุณทำแล้วทำให้ศัตรูรู้สึกว่า คุณเหนือกว่านะคะ โดดเด่นกว่า ก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานที่คุณอาจจะไปเริ่มต้นทำ แล้วมันก็เกิดความสำเร็จในความคิดของศัตรูเนี่ย เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า น่าที่จะ ไปทำธุรกิจการงานไหน ไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ แล้วมีความสำเร็จ แล้วมีในเรื่องของชื่อเสียง แล้วมีในเรื่องของการที่ ลงทุนลงแรงนะคะ คงจะไม่ได้รับ โอกาสดีๆ หรือว่าความสำเร็จมากเท่าที่ควรนะคะ เขาอาจจะมีความคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเหลือ โอกาสสุดท้ายของชีวิต ในการทำธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือการที่คิดว่าตัวของคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่ได้รับการยอมรับ ในสิ่งที่คุณทำ หรือว่าไม่มีคนที่จะมาชื่นชมนะ น้ำหน้าถือตาคุณนะ เขาก็เฝ้ามองธุรกิจการงานที่คุณทำ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ ดูนะคะว่าคุณเนี่ย จะไป ประสบความสำเร็จในรูปแบบไหน จะมีโอกาสดีๆอย่างไรนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำมันเหมือนกับ คุณพอใจ แล้วก็ได้รับ โอกาสดีๆ ได้รับชื่อเสียงนะ แล้วก็มีรายได้ เข้ามานะคะ ก็เป็นที่พอใจสำหรับคุณ แต่สำหรับศัตรูเขามองว่า เอ้ย ก็แค่นี้เอง ไม่เห็นจะร่ำรวย ไม่เห็นจะมีชื่อเสียง ไม่เห็นจะประสบความสำเร็จ ไม่เห็นจะน่าชื่นชมตรงไหนเลย นะคะ แต่จริงๆแล้ว คุณอาจจะเป็นที่รัก นะของผู้คนมากมาย คุณนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเท กับการทำงาน ทุ่มเทกับการที่ ลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วระยะเวลามันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ย มันทำให้ตัวของคุณ มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนะอาชีพการงานอะไรก็ตามนะ ก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้เปิดเผยนะ ว่านะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณได้เจอความลำบากนะ จิตใจของคุณเข้มแข็งนะ คุณอดทน คุณเพียรพยายาม คุณเจออุปสรรคปัญหามาเยอะแยะมากมายจนตัวของคุณยังไม่ได้สนใจเลย ว่าใครจะมองคุณอย่างไร จะมองว่าธุรกิจการงานที่คุณทำเนี่ย มันคือไม่ได้โดดเด่นนะ หรือว่าไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวยมากนะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะ แต่ศัตรูก็มองว่า เออคุณก็ คือ เรียกได้ว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะ ไม่ได้ต้องการที่อยากจะร่ำรวยมากนักนะ คุณต้องการที่จะเหมือนกับว่า คืออยากจะอยู่ในที่สงบสงบนะคะ หรือว่าไม่ได้ต้องการความวุ่นวายกับใครนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นแล้วก็มองว่า เออ คุณเนี่ยไม่ได้สนใจนะ ที่ศัตรูบุคคลรอบข้างเนี่ยนะจะทำอะไรคุณหรือว่าเหมือนพูดจาใส่ร้ายคุณนะคะ แล้วศัตรูเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับมีในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะของคนในครอบครัวคือไม่สามารถที่จะเออใช้ชีวิตที่มันอิสระได้ ไม่ว่าจะเหมือนกับเจออุปสรรคเจอปัญหา เจอเรื่องราวต่างๆนะก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับจะต้องไปดูแลคนในครอบครัวนะคะ คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆ หรือว่านะคะศัตรูก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนขยันมีความอดทนนะคะชอบเรียนรู้นะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อเรียกว่าฉลาดช่างจดจำนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อคนในครอบครัวนะก็เพื่อการกินการอยู่ของคนในครอบครัวนะจะดุด่าว่ากล่าวคุณยังไงนะคุณอดทนคุณทำทุกอย่างนะคะสิ่งที่ศัตรูเห็นก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะหรือว่าไม่ว่าจะเหมือนกับทำร้ายคุณมากแค่ไหนคุณก็ยังเหมือนกับเป็นคนที่ขวนขวายหรือว่าดิ้นรนนะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อคนในครอบครัวอยู่ดีนะคือเป็นคนที่ขยันนะนะถ้าแบบไม่ลำบากหรือว่าไม่เจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันกดดันมากๆนะคะตัวของคุณก็คือไม่ยอมแพ้แน่นอน เป็นคนที่นะคะมั่นคงในด้านของจิตใจ และก็ยังเป็นคนที่ดูรวยนะคะในสายตาของศัตรูแต่นะคะเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยศัตรูมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของปัญหาการเงิน แต่ปัจจุบันนี้นะคุณเหมือนกับมีในเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่งนะจนทำให้ศัตรูรู้สึกว่าโอ้ยคุณขยันคุณประหยัดนะแล้วก็คุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณสามารถที่จะนำเงินที่ได้เพียงแค่เล็กน้อยไปลงทุนนะไปสร้างรายได้จนประสบความสำเร็จในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้คิดจะทำอะไรเลย หรือว่าเขามีการกลัวที่แบบกลัวการลงทุนนะคะหรือว่าในเรื่องของการที่ลงทุนเสี่ยงโชคหรือว่าเก็บหอมรอมริบหรือว่าการซื้อกองทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ร่ำรวยเนี่ยนะคะคือ ศัตรูมองว่าคุณเป็นคนที่กล้าลงทุนกล้าเสี่ยงนะคะ แล้วประสบความสำเร็จแต่ศัตรูเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกนะเหมือนเสียดายว่าเออทำไมตัวเองถึงไม่คิดจะกล้าจะทำอะไรเลยอยู่แค่นี้เหรออารมณ์นี้นะคะ และสิ่งที่คุณทำ ที่ทำให้ศัตรูมองว่าคุณอะ เหนือกว่าโดดเด่นกว่านะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ชอบที่จะอยู่นิ่งนะคะ แล้วก็ขยันทำมาหากินมากๆนะคะ เป็นคนที่แบบ เหมือนกับ มีในเรื่องของ ความพยายามนะคะที่จะทำให้ ตัวของคุณเองเนี่ยหลุดพ้นจากสภาวะปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าถ้าแบบปัญหาครอบครัว หรือว่าครอบครัวเหมือนกับ เจอในเรื่องของการที่มีภาระนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะเป็นคนที่เสียสละ ตัวเองเพื่อที่จะไปดิ้นรน นะคะ หาความสุข หรือว่าดิ้นรนนะคะ ช่วยเหลือคนในครอบครัวนะคุณจะไม่เหมือนกับเห็นแก่ตัวนะ คือเอาความสุขใส่ตัวเองเพียงคนเดียว แต่จะเป็นคนที่เหมือนกับ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ศัตรูก็เลยมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนอดทนนะคะ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคผ่านความทุกข์ยากความลำบากมาเยอะแยะมากมาย แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจด้วย ว่าใครจะมองคุณอย่างไรนะคะ คุณเดินไป คนเดียวทำอะไรก็คนเดียวนะคะ สิ่งที่คุณมีความสุขก็คือการได้ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเหมือนกับ เป็นการที่แสดงออกให้เห็นว่า คำพูดของคนอื่น การกระทำของคนอื่นนะคะ ที่ดูถูกหรือว่าเหยียดหยามคุณเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะลบคำสบประมาทนะคะของคนอื่นได้นะคะ ความสุขของคุณก็คือการได้ทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ แม้มันจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม นะคะ คุณกล้าที่จะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง กล้าที่จะแสดงออกให้เห็นว่าคุณชอบสิ่งนี้และคุณไม่ชอบสิ่งนี้ ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าเออไม่อยากจะยุ่งกับคุณดีกว่า ถ้าคุณแบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำอะไรแล้วนะ คือคุณจะไม่สนใจ นะพลังงานของศัตรูหรือว่าคนที่ คิดนะอยากจะขัดขวางคุณเลย นี่คือสิ่งที่ศัตรูมองว่าคุณเหนือกว่าเขา เพราะว่าคุณ เหมือนกับว่ามีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ แล้วมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณไม่ได้สนใจ นะผู้คนที่จะเหมือนกับมาขัดขวางคุณนะในเรื่องของการทำงานขัดขวางอนาคตของคุณนะนี่คือสิ่งที่ คุณแสดงออกให้เห็นนะคะ แล้วก็ศัตรูก็ไม่กล้าที่จะยุ่งกับคุณนั่นเอง ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ